สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่อง พังน้ำหวานเฟมิลี่นะครับผม วันนี้นะครับ พ่อควานจะพาไปดูนะครับ น้ำหวานนะครับ จะพาไปดูน้ำหวานในวันในคืนที่วันฝนตกนะครับตื่นเช้ามาครับไปดูสภาพนะครับ วันนี้ของน้ำหวานจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ตามไปดูกันครับผม ว่า เป็นยังไงกันบ้างในวันที่ฝนตกนะครับ ไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่านะครับผมตามพ่อควานไปดูเลยครับ ใกล้จะถึงแล้วครับผม ครับผมระหว่างทางก่อนจะไปถึงน้ำหวานนะครับ พ่อควานก็ได้ แวะจับนะครับผม แวะจับปูนาครับผม แวะจับปูนาครับ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตกนะครับผม เมื่อคืนฝนตกอย่างหนักครับฟ้าฝนคะนองอย่างแรงนะครับผมพ่อควานก็เลย แวะจับปูนาไปเรื่อยๆนะครับ ก่อนจะไปถึงน้ำหวานนะครับผมฝนตกหนักปูนาขึ้นมาจากนานะครับผม ปูนาจะขึ้นมาเดินตามถนนนะครับ ควานก็จะเดินครับ เดินจับปูนาไปเรื่อยๆนะครับ อย่ากัดนะ <laughs> ครับผม ไปจับปูนากันกับพ่อควานไปเรื่อยๆนะครับผม ครับผม ฝนตกครับ เมื่อคืนฝนตกหนักฝนฟ้าคะนองครับ มาจับปูกันครับผมวันนี้ขึ้นมาเต็มเลยครับ ขึ้นมาเต็มทุ่งนาเลยครับผมขึ้นมาเต็มถนนเลยปูเล็กๆครับ จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหนมานี่ ครับผม ปูนาครับผมขึ้นมาจากนาครับ ฝนตกหนักเมื่อคืนครับผม ไปเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงครับผม จับไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึงหลักน้ำหวานนะครับผมตามไปดูกันครับ ครับผม พอควานก็ได้มาถึงหลักของน้ำหวานแล้วนะครับผมนี่ครับ บริเวณของน้ำหวานนอนนะครับน้ำท่วมหมดเลยครับผมเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกดูนะครับผม รอบบริเวณที่น้ำหวานอยู่นะครับ ฝนตกเปียกแฉะหมดเลยครับดูนี่ครับ ฝนตกเปียกหมดเลย ครับผมแฉะหมดเลยครับดูครับ นี่ เล่นโคลนทั้งคืนครับคงไม่ได้นอนหรอกนะครับ นี่บริเวณที่น้ำหวานเล่นนะครับผม ทั้งคืนเลยครับผม ดูสภาพนะครับ เล่นทั้งคืนเลยครับ แฉะหมดเลยครับเละหมดเลยคงจะคงจะเล่นนอนเกือกนอนกายอยู่ตรงนี้เลยนะครับผม ตะเกียกตะกายอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมไปดูสภาพของน้ำหวานนะครับผมว่าเป็นยังไงครับ ครับรอยถูนะครับ ที่นอนน้ำหวานจะอยู่ตรงนี้นะครับเปียกแฉะหมดคงไม่ได้นอนนะครับเมื่อคืน คงไม่ได้นอนนะครับ นี่ไงครับสภาพน้ำหวานอยู่ตรงนี้ <laughs> หวาน หวานเว้นมา เลย
มันไม่ได้เป็นอะไร มันกินแล้วนั่นเห็นไหม
ครับ มันมันเหม็นขิวมั้งตา สวัสดีครับสวัสดีก่อนเลยสวัสดีท่านผู้ชมก่อนสวยจ้าสวยสวัสดีสวยแล้ว สวัสดีสวยสวยยัง สวยสวยสวัสดีสวยสวยสวัสดีสวยท่านผู้ชมก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ครับผมน้ำหวานก็สวัสดีตอนเช้านะครับผมนี่นะครับสภาพของช้างที่ไม่มีบ้านนอนนะครับผมเวลาฝนตกก็ ต้อง เปียกแบบนี้นะครับต้องอยู่แบบนี้นะครับเมื่อคืนคงไม่ได้นอนแน่นอนครับผมเพราะว่าฝนตกนะครับดูสภาพนะครับผม แฉะหมดครับ เปียกหมดครับ ไม่มีบ้านนอนนะครับอาจารย์ท่านผู้ชมอีกแล้วสวัสดีสวยก่อนสวยจ้าสวยมา สวย สวยจ้าสวยท่านผู้ชมคนแล้ว สวยจ้าสวยสวัสดีสวยสวยผมสวยแล้วสวยสวัสดีค่ะ ดมครับดมดมผมไม่อยากทำนะครับ ดมครับนี่นะครับ สภาพช้างที่ไม่มีบ้านอยู่นะครับถ้ามีบ้านอยู่น้ำหวานคงไม่ได้มาอยู่แบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับผม ครับ ฝากติดตามนะครับผมช่องพังน้ำหวานแฟมิลี่ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งกด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดนะครับชมคลิปที่พ่อควานทำขึ้นให้ดูนะครับผมคลิปนี้ จบกันไว้เพียงแค่นี้นะครับผมรับชมคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ